ตัวอย่างแรกนะฮะเขาบอกว่าอะไรโยนวัตถุขึ้นในแนวดิ่งจากหน้าผาสูง h วัตถุขึ้นไปได้สูงสุดจากหน้าผาเป็นระยะทาง h h เล็กนะฮะและตกถึงพื้นดังรูปนี่ เขาบอกจงหาระยะทางและการกระจัดนะครับ ดูนี่ครับ แล้วก็มาลองวิเคราะห์โจทย์นะฮะ เขาบอกว่าอะไร วัตถุหน้าผาสูงเท่านี้โยนวัตถุสูงขึ้นไป h ถ้าหาระยะทางก่อนนะฮะ s จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือสูงขึ้นไป h นะฮะ สูงขึ้นไป h โยนวัตถุสูงขึ้นไป h ก็จะเท่ากับ h ก่อน แล้ววัตถุเคลื่อนที่ลงมาอีกเคลื่อนที่ย้อนกลับมาฮะย้อนกลับมาเพราะว่าเมื่อถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะตกลงมานะฮะ ตกลงมา เขาบอกระยะทางฮะหาระยะทางก่อนก็ต้องเป็น h อีกฮะ h อีกใช่ไหมฮะ h เล็กอันนี้ h เล็กแล้วก็ตกลงมาถึงพื้นเลยครับพื้นหน้าผาหน้าผามีความสูง h ใหญ่นะฮะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ว่าเป็น เท่ากับ 2h เล็กบวก h ใหญ่ฮะนี่คือระยะทางนะครับ ระยะทาง ส่วนการกระจัดเนี่ย มันแยกกันนะฮะการกระจัด ถ้าสมมุติ เราให้ ข้างบนเป็นบวกใช่ไหมฮะ ก็หมายความว่าเมื่อเราดูการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ การกระจัด ที่เดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยตอนแรกขึ้นไปข้างบนเนี่ยการกระจัดจะเป็นบวกฮะก็คือขึ้นไปด้วยการกระจัด h นะฮะ h นะฮะเป็นบวกต่อมาเคลื่อนที่ลงนะฮะ ย้อนลงมาถึงจุดสูงสุดแล้วย้อนลงมานะฮะ h ก็เป็นลบนะฮะ พอลงมาต่ำกว่านี้ก็ ลงมาต่ำกว่านี้ถึงจนถึงพื้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ลบ h ใหญ่ ก็จะหมายความว่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่ฮะลบ h ลบ h นี่มันไม่ใช่หมายความว่าการกระจัดติดลบนะฮะมันหมายถึงทิศทางที่เคลื่อนที่สวนกับทิศทางเคลื่อนที่ครั้งแรกนะฮะก็หมายความว่ามีทิศทางเคลื่อนที่ลงนะฮะ ลงเคลื่อนที่ลง ลงด้วย ระยะลงด้วยการกระจัด h นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คือมันต่างกันที่การกระจัดกับระยะทางฮะระยะทางเขาดูเส้นแนวการเคลื่อนที่ฮะแต่การกระจัดเนี่ยเราดูจุดเริ่มต้นกับจุดปลายฮะ จุดเริ่มต้นกับจุดปลายนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่2นะฮะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ดังรูปนี้ จงหาความเร็วเฉลี่ยโดยวัตถุเริ่มต้นจากจุด A ความเร็วเฉลี่ย v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะ s เท่ากับอะไร5บวก6บวก7 t เท่ากับ10จะได้เท่ากับเท่าไหร่18ส่วน10โอ้ยง่ายนิดเดียว ผิดครับ ผิด อันนี้หมายถึงอะไร5บวก6บวก7หมายถึงอะไร ระยะทางครับ เขาบอกว่าอะไร ความเร็ว เขาหาความเร็วฮะความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเกิดจากอะไรฮะการกระจัดไงฮะ การกระจัดส่วนด้วย การกระจัดส่วนด้วยเวลาฮะ แต่มาดูการกระจัดนี่ฮะ A เริ่มต้นอันนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของมันนะฮะ แล้วพอมันเคลื่อนที่มา B เคลื่อนที่มา C แล้วมันกลับไปจุด A เหมือนเดิมฮะนั่นหมายความว่าไง การกระจัดเป็นศูนย์ครับ เมื่อการกระจัดเป็นศูนย์แล้วเนี่ย ความเร็วก็ศูนย์ครับ ศูนย์นะฮะเราต้องแยกให้ออกนะฮะความเร็วกับอัตราเร็วมันต่างกันนะฮะ ระวังโดนหลอกนะ เราก็มาดูตัวอย่างที่3นะฮะโอ้ตัวอย่างนี้ ดูค่อนข้างโหดนะฮะแต่ก็ไม่โหดเท่าไหร่หรอกเรียนกับ JK นะฮะ นายโจเนี่ย ขับรถผ่าน